แล้วก็คนที่สำคัญที่สุดคือแต่งเพลงของในหลวงท่านหนึ่งนะฮะมาร่วมงานเนี่ยก็เป็นกุศโลบายที่ ท่านนายกมีความสามารถ นั่นคือทำอะไรครับสุขภาพจิตที่ดี มีการพื้นที่คลื้นเพลงมา ทำให้เซลล์ในสมองไม่เสียไม่ตาย ผมไปฟังที่ในอบรมเนี่ย ถ้ามันเครียดปุ๊บเซลล์สมองก็เริ่มตาย เรื่องเข้าใจเรื่องทางเกี่ยวกับชีวภาพและต่าง ท่านนายกมีความเก่ง ถามคนนี้ถ้าติดนี้ก็ถามได้ กฎหมายทำท่านพลตรีวิบูลย์ได้เอาดรอนิรุต
ครั้งที่สิบสาม แต่ปรากฏว่าโชคไม่ดี มีการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็ทางราชการได้มี
โดยตลอด และในวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ท่านสื่อมวลชนได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมที่สำคัญของสมาคมพ่อตัวอย่างแห่งชาติ ในการแถลงข่าวการจัดงานวันรวมใจพ่อครั้งที่ สิบสาม ซึ่งในโอกาสนี้กับผมขออนุญาตเข้าสู่ การแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ ในลำดับแรกนี้ ขอกราบเรียนเชิญ ท่านศาสตรเมธี ดร.สุปรีวงศ์ดีพร้อม นายกสมาคมพ่อตัวอย่างแห่งชาติ ได้กล่าว ถึงความเป็นมาของการจัดงานและวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ขอกราบเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนและขอบพระคุณท่านดร.อนิรุทธนะครับ วันนี้นับเป็นวันดีวันหนึ่งนะครับ ซึ่งที่ต้องพูดว่าเป็นวันดีเนื่องจากว่า กรุงเทพมหานครได้ออกประกาศ ว่าการจัดงานในการรวมชนหมู่มาก สามารถจัดได้นะครับ ปีที่แล้วจริงๆเราเองเราก็มีการเตรียมการไว้อย่างดีในการจัดงานวันรวมใจพ่อครั้งที่สิบสาม แต่ปรากฏว่าโชคไม่ดี มีการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็ทางราชการได้มีกฎระเบียบออกมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรุงเทพมหานคร ไม่ให้รวมคนเกินห้าสิบคน เพราะฉะนั้นการรวมตัว ของสมาคมพ่อแห่งชาติที่มีประมาณห้าร้อยคนในการจัดงานแต่ละครั้ง จึงไม่สามารถจัดได้ ปีนี้ เราก็มีมติของที่ประชุม ให้มีการจัด ขณะที่เตรียมการไปเตรียมการมานี่ก็หัวใจเต้นตุ้มๆต่อมๆก็ไม่ทราบว่าจะยังคงจัดได้หรือเปล่า เพราะว่าโอไมครอนมันแรงมากนะครับสถิติ เพิ่มทุกวันนะฮะเดี๋ยว สองหมื่น สามหมื่น <laughs> ขึ้นอยู่ตลอดเวลา ทำให้คณะกรรมการจัดงานเนี่ยก็ สวดมนต์ไป นะครับ ทำสติทำสมาธิไปนะครับว่างานที่เตรียมมาอย่างดีนี่สามารถ ผ่านไปได้หรือเปล่า แต่ปรากฏว่าเมื่อเช้าเนี่ยเหมือนกับพระเจ้าโปรด มีคำสั่งของกรุงเทพมหานครนะฮะออกมาสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้เองนะฮะ ว่าการจัดงานสามารถจัดได้เพราะคำนึงถึงว่าเศรษฐกิจเป็นเรื่องที่สำคัญ และการจัดงาน ทั้งหลายเนี่ยการประชุมสัมมนาเนี่ยเป็นการทำให้ มีความหมุนเวียนของเศรษฐกิจ คนจะได้ออกมาจับจ่ายใช้สอย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่ารัฐบาลทำถูกต้อง แต่สิ่งอย่างหนึ่งที่ทำให้รัฐบาลกล้าตัดสินใจอย่างนี้ได้ ก็เพราะว่ามีข้อสรุปทางการแพทย์ออกมาอย่างชัดเจนนะ ว่าโอไมครอนเนี่ย ติดง่าย แต่ตายไม่ง่าย สามารถรักษาได้นะครับก็ เป็นข่าวดี สมาคมพ่อแห่งชาตินี่ครับ ผมอยากจะชี้แจงให้ท่านสื่อมวลชนได้รับทราบก่อนว่า สมาคมพ่อตัวแห่งชาตินี่มีมาอย่างไร สมาคมพ่อแห่งชาติเนี่ยก่อตั้งขึ้นจากการรวมตัวของผู้ที่ได้รับเกียรติบัตรเป็นพ่อตัวแห่งชาติ กลุ่มหนึ่งนะครับที่มีความเห็นว่า ทุกปีที่มีพ่อแห่งชาติเข้ารับพระราชทานเกียรติบัตรเป็นพ่อตัวแห่งชาติ เมื่อรับแล้วในวันที่ห้าธันวาคม ก็เอาเกียรติบัตรไปติดไว้ข้างฝา แล้วก็จบ นะครับ ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรมากกว่านั้นอีกแล้ว ก็มีผู้ก่อการดีนะฮะ กลุ่มหนึ่งเนี่ยเห็นว่าเอ๊ะพ่อตัวแห่งชาตินี่ควรจะมาทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับสังคม และขณะเดียวกัน น่าจะทำประโยชน์ช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วย เพราะว่าในพ่อตัวแห่งชาติ ก็ย่อมต้องมีคนที่แข็งแรงกว่า อ่อนแอกว่า ร่ำรวยกว่า ยากจนกว่า เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการที่จะช่วยเหลือเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ทำสติทำสมาธิไปนะครับว่างานที่เตรียมมาอย่างดีนี่สามารถ ผ่านไปได้หรือเปล่า แต่ปรากฏว่าเมื่อเช้านี่เหมือนกับพระเจ้าโปรด มีคำสั่งของเทพนครนะฮะออกมาสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี่เองนะฮะ ว่าการจัดงานสามารถจัดได้เพราะคำนึงถึงว่าเศรษฐกิจเป็นเรื่องที่สำคัญ และการจัดงาน ทั้งหลายเนี่ยการประชุมสัมมนาเนี่ยเป็นการทำให้ มีความหมุนเวียนของเศรษฐกิจ คนจะได้ออกมาจับจ่ายใช้สอย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่ารัฐบาลทำถูกต้อง คืองานวันรวมใจพ่อเนี่ยวัตถุประสงค์ก็ต้องการจะให้พ่อ ที่รับเกียรติบัตรแต่ละปี ไม่ต้องไปเสียเงินไปจัดงาน จัดงานแสดงความยินดีกับพ่อตัวอย่างชาติที่รับเกียรติบัตรเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บวกกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านไปเมื่อ ห้า ธันวาคม ที่สำคัญของการจัดงานวันพ่อ คณะกรรมการสมาคมมีดำริ ให้จัดเป็นวัตถุประสงค์ที่สาม ประกาศเกียรติคุณพ่อหลวงแห่งชาติผู้ทรงคุณค่าประจำปี ที่ได้ทำประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติอันเป็นที่ประจักษ์ คือจากพ่อตัวแห่งชาติเมื่อ สี่สิบสอง ปีที่แล้วที่มีการมอบเกียรติบัตร จนถึงปัจจุบันนี้มีพ่อแห่งชาติในประเทศไทย คิดตัวเลขที่ยังไม่เสียชีวิตประมาณ สามหมื่น กว่าท่าน แต่ถ้าเสียชีวิตไปแล้วก็อาจจะไม่ถึง นะครับเพราะว่าพ่อตัวแห่งชาติที่ได้รับการคัดสรรมาในส่วนใหญ่ อายุจะมากแล้ว และก็จะเสียชีวิต ติดตามกันมานะครับ ซึ่งปีนี้ เราได้คัดเลือกพ่อตัวอย่างแห่งชาติที่กล่าวคู่แล้วใน สามหมื่น กว่าท่านนี้นะ ปีหนึ่งเนี่ยเราจะคัดเลือกมาหนึ่งท่านนะ เพื่อมารับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ เราได้จัดตั้งแต่ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองอย่างที่ว่านะครับ เราก็จัดมานี่นะครับ มีรางวัลเดียว คือเป็นภาค ราชการเป็นส่วนใหญ่ จนมา ครั้งที่ห้า เราจะมีความคิดว่าน่าจะมีภาคเอกชนด้วย จึงเพิ่มภาคเอกชนขึ้นมา คนแรกที่เราได้จัดปีแรกที่จัดเราได้มอบรางวัลเกียรติยศนี้ให้กับพลเอกวันชัยเรืองตระกูล นะครับซึ่งท่านเป็นประธานจัดงานวันพ่อแห่งชาติมาสามสิบกว่าปี ท่านที่สองนี่เราได้มอบให้กับองคมนตรีชลิต พุกผาสุขเป็นพ่อตัวอย่างผู้ทรงคุณค่า ในปีที่สอง ในปีที่สามเราได้มอบให้กับ พลเอกจรัญ กุลวานิชซึ่งท่านเป็นนายกสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรและอดีตเป็นเลขาธิการ สภาความมั่นคงแห่งชาติ
กระผมดรอนิรุทธคำทวี รองเลขาธิการสมาคมพ่อตัวอย่างแห่งชาติ ได้รับมอบหมาย